สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มีงานมารีวิว4กระบอกนะครับ มีของไผเนี่ย ไปติดตามชมนะครับ กระบอกแรกนี่เป็นของคุณธีรพัฒน์นะครับ เป็น กำข้อลองนิ้วประดูทั้งลำครับ ปีกโลเลอล่างฝังทองเหลืองนะครับ ไปชมไทยครับ ท้ายประดู ครอบไกสแตนเลสครับ ไก่สแตนเลสเซฟนกครับผม จับท่อนี่เป็นสแตนเลสครับ ปีกโลเลอร์ลูกปืนนะครับ50 เส้น ล่างเป็นล่างประดูฝังทองเหลืองครับผม ชมไทยครับ นี่ครับ ชมลายไทย ก็ แกะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิ่งได้ทั้งถนัดซ้ายถนัดขวาครับผม ตัวนี้มีตานะครับ ตาหมันนะครับ กระบอกที่สองนี่เป็นกำข้อลองนิ้วประดูทั้งลำนะครับ ของคุณต้องครับ ชมไทยครับ ท้ายประดู ครอบไกสแตนเลสครับ ไกสแตนเลสเสียบนกครับผม มุมกล่องแต่ละมุมก็คือกันนะครับ บางกล่องบางในกระเหลี่ยมตา จับท่อสแตนเลสครับ ปีกข้างเข้า CNC นะครับ55 เซนนะครับ ตัวนี้ถ้าเอาปีก55นี่ เพิ่ม100 บาทนะครับ ล่างก็เป็นล่างประดูครับ ตัวนี้สีเข้มครับ ออกไปหาดำแล้วครับ เข้มครับบด ชมไทยครับผม นะครับ ถ่ายแกะลาย คือกันทั้งสองฝั่งครับ ยิ่งได้ทั้งก้นถนัดซ้ายถนัดขวาครับผม ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา 2,800 แต่ว่าเพิ่นเอาปีก55ครับ ก็เลยเพิ่มเข้ามาอีก100 บาทเป็น 2,900 นะครับ สเปคนี้ กระบอกที่3ครับ เป็นยกยิ่งประดูทั้งลำของคุณน้ำนะครับ ชมไทยครับ ท้ายประดู่ ไกสแตนเลสเซฟนกนะครับ จับท่อสแตนเลสครับ ปีกเป็นปีก CNC ลูกสไลด์ครับ50 เซนนะครับ รางเป็นรางประดู่ครับ ชมไทยครับ ไทยแกะกีบนิ้วคือกันทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ยิ่งได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวาครับผม กระบอกที่4นี่เป็น กำข้อลงนิ้ว มาดูทั้งลำของคุณอเนกนะครับ เป็นเอาไทย ของผมเนี่ยครับที่วันสั่งไปตั้ง2 ปีก่อนครับเป็นกำข้อลงนิ้วรุ่นเก่านะครับ เอามาแก่ส่งใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนร่างใหม่ ใส่ของแต่งครับมาชมกันครับ นี่ครับไทย แก่พวกลองนิ้วนิดนึงนะครับ ให้มันเข้ากับทรงสมัยใหม่ครับ ขอบไก่เป็นสแตนเลสครับไก่สแตนเลสเซฟนกครับ จับท่อสแตนเลส นะครับของแต่งปีกเป็นปีก CNC อโนไดแกะลายนะครับสีดำครับผม ล่างเป็นล่างประดู ฝังทองเหลืองครับ นะครับชุดปีกมีชุดแต่งขันปีกนะครับ ข้างล่างและข้างขางครับ เป็นชุดสแตนเลสนะครับ ในช่วงไทยครับ อันนี้เป็น รุ่นเก่าตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับ มาแต่งใหม่ครับ กำข้อลงนิ้ว รุ่นเก่าๆครับ สมบูรณ์แล้วก็เป็นจังซี่ครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม